ใช,ช่ค่ใชคุจ้าคิดข่าอินแล้วเน,น,นาะสน้นะใช่ชขนยังคือเวลาข่าขอ,อิมแม่นะน้ำใส่มันก็จะแบบว่าเย็นๆประมาณนั้นเย็นแล้วเขาก็ต้องไม่สะท้านแล้วก็เติม,าามดบบแปลงใหพืน้นที่บานอย่าง เด็ดนี่เอ่อปันมันประมาณอันนี่ก็จะมีส่วน ช,ออาาชีกองพุงนี่หวาก็อึยอยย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 ายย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 กยยยยยยย้ยยยย้ยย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 ยนยยยย เออพอล้เอาให้มันเซียนนเขียนนะนะบังกงมงอยู่วาเขาอ่อนทากิ่วมันยื้มือมีใไรอยู่บังกงข้าไปตัดเข้าใจวะมื้กากายอไรเปีนไกายเลยบอกได้หน่อย เบบีน้นี่คือพุงเลยบังแสงอีฮี่คนสีพุงเลยเนอะจำเพิ่งดาามี่จำเพิ่ง

เคยเจอคนขับตัวนาาตะพอนนะจ๊ะมาพ้อมกินฮอดกิึงกันบ๊ายบายถึงอีน